จุลีพันธ์เนาะวันนี้เนาะเจ้าภาพนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับลูกๆนักเรียนทุกคน ท่านนายกท่านกำนันท่านปลัดอำเภอหัวหน้าส่วน วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับเป็นวันที่สองของการจัดงาน ส้มโอของดีเมืองสูงเนินปีหกห้านะครับวันนี้เรามีกิจกรรมในห้องประชุมวันนี้เราดริปกาแฟ นะครับโดยสร้างสรรค์ให้มีเนื้อส้มโอเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับแล้วก็เวทีกลางแจ้งวันนี้นะครับเราก็ได้รับความเมตตาจากโรงเรียนจุลีพันธ์นะครับพร้อมด้วยทางโรงเรียน ระดมด้วยนะครับช่วยกันในการที่ทำกิจกรรมในเรื่องของการประกวดร้องเพลงนะครับเวทีแห่งนี้เป็นเวทีของพี่น้องชาวสูงเนินของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเรายังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับเรายังมีเมื่อกี้เกษตรมากระซิบบอกว่ายังมีเขาเรียก นาทีทองนะครับส้มโอลูกละบาทรออยู่พี่น้องเราอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับเดี๋ยวจะมีนาทีทองของท่านเกษตรส้มโอลูกละหนึ่งบาทเป็นกิจกรรมในการ กระตุ้นการขายและก็ส่งเสริมให้พี่น้องของเราได้มา มาจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็ขายของกันแล้วก็ได้ช่วยกันนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์งานส้มโอของเราให้เป็นที่รู้จักกับพี่ๆน้องๆ ผู้บริโภคทั่วไปนะครับและก็พี่ๆน้องๆนักท่องเที่ยววันนี้ต้องขอบพระคุณทุกกิจกรรมที่พวกเราได้ช่วยกันตั้งแต่เมื่อวาน นะครับเป็นผล เป็นผลจากความตั้งใจของพี่ๆน้องๆเราโดยเฉพาะสถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่เราที่มาช่วยกันนะครับเจ็ดขบวนเมื่อวานนี้ยิ่งใหญ่มาก ผมก็ไม่นึกไม่ถึงว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องกราบขอบพระคุณสถานศึกษาทุกแห่งนะครับกราบขอบพระคุณทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ช่วยกัน ดำเนินกิจกรรมไปด้วยความเรียบร้อยนะครับและก็ที่สำคัญก็คือลูกหลานเด็กเยาวชนของเราเนี่ยได้มีโอกาสมีพื้นที่ได้มาแสดงออกในเชิงบวกนะครับหากิจกรรมให้เขาได้เห็นว่าวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของอำเภอสูงเนินเรามีอะไรบ้าง นะครับก็ขอให้กิจกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขอให้เราได้ปรบมือให้กับโรงเรียนจุลีพันธ์และก็ทีมงานด้วยครับ นะครับขอบพระคุณ ทุกๆท่านปรบมือให้กับนักร้องนักแสดงที่มาโชว์ในงานวันนี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือให้ลูกๆหลานๆเราทุกคน นะครับแล้วก็ เราก็จะจัดงานแบบนี้นะครับเราพยายามที่จะจัดงาน หลายๆกิจกรรมให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอสูงเนินของเราให้ให้คึกคักขึ้นนะครับก็ขออนุญาตเปิดงานการประกวดร้องเพลงไมค์ทองคำงานส้มโอปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอสูงเนินและท่านพัชรนันท์มหาชื่นใจ นายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
มอบหมายในการดำเนินงานจัดการแข่งขันประกวดเพลงไทยลูกทุ่งนะคะในวันนี้ขออนุญาตนะคะ แนะนำคณะกรรมการตัดสินนะคะการประกวดร้องเพลงค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านมนตรีพัฒนจุรีพันธ์ท่านผู้รับอนุญาตโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์ค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะท่านผอ.จิตจาที่หนองสังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยาค่ะ
ขอเสียงตบมือให้ด้วยนะคะ
ค่ะท่านต่อไป ท่านสิทธินันท์ภูลายศรีรองนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินค่ะ ค่ะและอีกท่านนะคะรองจิราพรบำรุงผลรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารักษ์สามัคคีค่ะ ค่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะดังๆค่ะ ค่ะนี่ก็คือคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของเรานะคะที่จะมา เอ่อเป็นผู้ตัดสิน
ค่ะอ๋อในการประกวดครั้งนี้นะคะเราจะให้ร้องเพลงช้านะคะแล้วก็เพลงเร็วนะคะ อรอบแรกจะเป็นเพลงช้าก่อนนะคะเด็กหญิงรุรุจิราคึกกระโทกนะคะเตรียมตัวด้วยนะคะ มาแล้วนะคะ
จับจับมือน้องด้วย
วันนี้มาในเพลงอะไรนะคะผู้เก๋
ระวังเยี่ยวกับโป
อีโต้เข้ากรุงค่ะ
ก็เข้ากรุง
โรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์นะคะ
เขาร่วมแข่งขันประกวดร้องเพลงนะครับในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับรายชื่อ ก็มาอยู่ในมือผมทั้งสองรุ่นนะครับซึ่งผ่านการคัดเลือกคัดเฟ้นอย่างหนักหน่วงของคณะกรรมการทั้งสี่ท่านนะครับเราได้รับฟังน้ำเสียงของผู้ คณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับผ่านพ้นไปแล้วเสียดายครับไม่ได้ฟังท่านนายอำเภอนะครับนายกกิ่งกาชาดร้องเพลงคู่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสีสัน อยากฟังไหมครับอยากฟังเพลงคู่จากท่านนายอำเภอแล้ว นายกกิ่งกาชาดโบกมือขอห้าเพลงใช่ไหมครับที่โบกมือนี่ห้าเพลงใช่ไหม ครับไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับในเวทีแห่งนี้นะครับเป็นเวทีทรงเกียรตินะครับเราก็ได้รับผู้ทรงเกียรติทุกท่านขึ้นมาขับกล่อมบทเพลงให้เราฟังรวมถึง นักร้องทั้งสองรุ่นด้วยกันใช่ไหมคุณสมบัติครับ
ใช่ค่ะ
ครับรุ่นแรกนะครับเราจะประกาศนะครับไม่เกินอายุไม่เกินสิบห้าปีเรียนเชิญนะครับนักร้องผู้เข้าแข่งขันนะครับทั้งห้าท่านขึ้นสู่บนเวทีครับ
ค่ะรุ่นเยาวชน
ไม่เกิน
ไม่เกินนะคะสิบห้าปีเชิญบนเวทีเลยค่ะ
ครับทุกท่านเลยนะครับทั้งห้าท่านนะครับ
ค่ะรุ่นเยาวชนไม่เกินรุ่นเยาวชน สิบห้า ปีนะคะ น้องรุจิราคึกกระโทก น้องวิสรุตคล้ายสูงเนิน น้องสุคนธวาวิสิทธิวิทยากร น้องชัยพัฒน์เฉยสูงเนิน และน้องกรการแสงล่าค่ะ ทั้งห้าคนนะคะ เชิญค่ะ
ครับน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับรุ่นเยาวชนไม่เกินสิบห้าปีนะครับก็ขึ้นมาสู่บนเวทีแห่งนี้แล้วนะครับผมจะขออนุญาตประกาศ นะครับรางวัลไล่จากรางวัลชมเชยนะครับก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับจำนวนสองท่านและก็ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและอันดับสองนะครับ ผู้ ที่ได้รับรางวัล นะครับ รุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีรางวัลชมเชยได้แก่ เด็กชายวิสรุตคล้ายสูงเนินครับ
ค่ะขอเชิญนายมารุตภูมิ พัฒนาการอำเภอสูงเนิน ได้ให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ รางวัลชมเชย อีกหนึ่งรางวัลนะครับได้แก่ เด็กหญิงสุคนทวาวิเศษ วิเศษวิทยากร ครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนายหล่าสนสูงเนิน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสูงเนิน ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลรองเอ่อรับรางวัลชมเชยค่ะ ขออภัยค่ะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ เรียนเชิญกำนันลาสวนสูงเนินครับมอบ รางวัลให้กับผู้เข้าประกวดครับ ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ กับน้องสุคนธวาด้วยนะครับ ครับและรางวัลต่อไปครับ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ยังครับยังครับ รองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่นางสาวรุจิราครีบกระโทกครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนายณรงค์เตี้ยงสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโค้งยางให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้ชนะค่ะ
เรียนเชิญครับ หนักใจแทนกรรมการจริงๆนะครับในปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
น้องๆทั้งห้าท่านก็มีความสามารถนะครับและก็โชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่เลย นะครับ รองชนะเลิศอันดับสองนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องรุจิราคลิปกระโทกนะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
และ นะครับผมจะประกาศผู้ที่จะชนะเลิศนะครับในรุ่น เยาวชนไม่เกินสิบห้าปีนะครับผมประกาศผู้ที่ชนะเลิศส่วนที่ผู้ที่ไม่ประกาศก็คือผู้ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นผลประกาศผู้ชนะเลิศ นะครับร้องเพลงรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้าปี ผู้ชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงกรการแสงล่านะครับรับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เด็กชายชัยพัฒน์เฉยสูงเนินครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนางจันทิมาโกสันโกศินรักษาประธานคณะคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดนครราชสีมาให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ
ครับเราได้รับเกียรติจากคุณพี่มดแดงนะครับคุณนางจันทิมาโกศิลศาสตร์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวงามนะครับ นะครับใส่ชุดไทยและสวยน่ารักมากนะครับมาเป็นไอดอลให้กับ สาวงามสูงเนินได้หลายท่านนะครับ ครับมอบใบประกาศแล้วก็ เงินรางวัลด้วยนะครับ ครับก็ที่สองก็ได้รับใบประกาศพร้อมเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทครับและก็รางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงกรการแสงล่านะครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญนายไพฑูรย์มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนินให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง กรการแสงล่าด้วยนะครับ ครับสำหรับ ผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ ครับแล้วก็ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ชนะเลิศในปีนี้ครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านครับที่ขึ้นมอบรางวัลนะครับถ่ายร่วมเป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ
ผู้เข้าประกวดทั้งห้าท่านด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะขอเชิญนะคะนายมารุตภูมินายหลาสนสูงเนินนะคะนายณรงค์เตี้ยงสูงเนินนะคะร่วมถ่ายภาพกับท่านนายอำเภอแล้วก็ ค่ะ
ครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ทั้งห้าท่านก็ถือว่า ในปีนี้นะครับจะได้น้อยไปหน่อยนะครับอย่างที่ท่านผอ.กิจจาบอกนะครับในปีหน้าหวังว่า แต่ละรุ่นนะครับจะ ผู้เข้าประกวดน่าจะสนใจเกินกว่า ยี่สิบ ท่านขึ้นไปเนาะนะครับ
ค่ะ ก็หวังเป็นเช่นนั้น
แม่ยกทุกท่านเลยนะครับห้าหนุ่มไม่ปีนี้ไม่มีนักร้องหญิงเลยครับท่านนายอำเภอครับ ครับ ก็พร้อมแล้วนะครับทั้งห้าท่านต่อไปผมจะประกาศรางวัลนะครับกับ ผู้ที่ชนะนะครับทั้งห้าท่านด้วยกันไล่แต่รางวัลชมเชยจนถึงรางวัลชนะเลิศครับรางวัลชมเชยนะครับ รุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไป นะครับหรือรุ่นประชาชนนะครับ ได้แก่ นายทัศนัยช่ำสูงเนินครับ รับรางวัลชมเชย
ค่ะขอเชิญนายมารุตภูมิพัฒนาการอำเภอสูงเนินค่ะมอบรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลค่ะเชิญค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีกับคุณทัศนัยฉ่ำสูงเนินด้วยครับ รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับผู้ที่รับรับรางวัลชมเชยได้แก่ นายประภาวัฒน์ทำดีนะครับ รับรางวัลชมเชย
ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกอบตมะเกลือใหม่นะคะขึ้นมอบรางวัลค่ะ ค่ะท่านนายกฮิรันพรหมพันใจนะคะท่านนายกอบตมะเกลือใหม่ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ท่านนายอำเภอก็อยากให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกหน่วยส่วนราชการได้ขึ้นมาเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดนะครับและก็ได้รับรางวัลนะครับ เชิญครับ รางวัลชมเชยได้แก่คุณประภาวัฒน์ธรรมดีครับ มาในชุดกู้ภัยนะครับเป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับ เป็นอีกหนึ่งมิติของการขับร้องบทเพลงนะครับว่าเรามาในเครื่องแบบที่หน่วยงานของเราเป็นความภูมิใจของหน่วยงานเรานะครับขอบพระคุณท่านนายกครับ รางวัลต่อไปครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับผู้ได้รับรางวัลได้แก่ นายเชิดดวงมาลีครับ
ขอเชิญนายพรศักดิ์ชุ่มกิ่งเกษตรอำเภอสูงเนินมอบรางวัลเป็นผู้มอบรางวัลค่ะขอเชิญค่ะ
นะครับ ขอแสดงความยินดีกับนายคุณพิเชษดวงมาลีด้วยนะครับรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ครับ และ ผมจะประกาศผู้ที่ชนะเลิศนะครับ รุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไปหรือรุ่นประชาชน นะครับ สำหรับผู้ที่ผมไม่ประกาศก็จะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ชนะเลิศ รุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ได้แก่ นายไพศาลคงสูงเนิน รับรางวัลชนะเลิศนะครับงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินนะครับส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นายโกวิทจอสูงเนินนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ค่ะขอเชิญนางจันทิมาโกศินทร์รักษาประธานคณะทำทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดนครศรีมาได้มอบรางวัลค่ะ
ครับสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้เงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรนะครับ ขอบพระคุณครับ และรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่นายไพศาลพลสูงเนินครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอสูงเนินได้มอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศค่ะ
ผู้ชนะเลิศจะได้เกียรติบัตรเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณไพศาลพลสูงเนินด้วยนะครับปีนี้รับรางวัลชนะเลิศเป็นนะครับนักร้องดีเด่นประจำอำเภองานของดีนะครับงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับและเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับร่วมถ่ายรูปเป็นกำลังใจ
ค่ะ ค่ะขอเชิญท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินนะคะแล้วก็ท่านผู้จัดการ
ร่วมกับ
กรรมการนะครับกรรมการเชิญทุกคนนะครับ
โรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์นะคะขึ้นถ่ายภาพร่วมกับ
กรรมการครับเชิญครับเชิญครับสุดท้ายแล้ว
และคณะกรรมการด้วยนะคะทุกท่านเลยทั้งสี่ท่านค่ะ
เชิญครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เรียนเชิญครับ
เชิญท่านผอ.จิตจานะคะ
เรียนเชิญคณะกรรมการทั้งสี่ท่านนะครับผู้ทรงคุณวุฒิในปีนี้ครับ เรียนเชิญถ่ายรูป
ค่ะท่านมนตรีพัฒนาจุรีพันธ์ท่านผอ.จิตจาที่หนองสังนายสิทธินันท์ภูลายศรีและก็ท่านรองจิราพรบำรุงผลค่ะคณะกรรมการอันทรงเกียรติทั้งทั้งสี่ท่านนะคะ
รวมถึงน้องๆรุ่นอายุสิบห้าปีนะครับ เรียนเชิญถ้ายังอยู่นะครับนักร้องรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะครับเก็บภาพแห่งความประทับใจนะครับเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เราได้แสดงความสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับเอาไปใช้ในเวทีต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญน้องๆรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีด้วยนะครับ แชมป์แชมป์มาตรงนี้เลยครับแชมป์มาใกล้ๆกับ แชมป์รุ่นประชาชนด้วยครับน้องน้องเมี่ยงเนาะนะครับ ครับเรียนเชิญช่างภาพนะครับเก็บภาพแห่งความประทับใจงานส้มโอ นะครับของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับงานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้ทุกภาคส่วนนะครับโดยท่านนายอำเภอท่านนายกกิ่งกาชาดรวมถึงหน่วยงานส่วนราชการทุกหน่วยงานนะครับอบตทุกแห่งของอำเภอสูงเนินนะครับสถานศึกษาทุกแห่งนะครับหน่วยงานราชการทุกแห่งนะครับรวมถึงภาคเอกชนทุกภาคของอำเภอสูงเนิน
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับปรบมือเป็นกำลังใจในงานส้มโอครั้งนี้ด้วยนะครับสุดยอดครับสุดยอดนะครับสุดยอดแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านสูงเนินนะครับวันนี้ดูแลสถานที่จัดงานวันที่ยี่สิบนะครับ
เริ่มแล้วเราจะมีการแสดง ชุดที่หนึ่ง สับสับเปลี่ยนกับการประกวดร้องเพลงนะครับ สู่ด้านในครับวินาทีต่อ
ท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนิน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านปลัดอาวุโสนะคะ ทีมปลัดทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะที่ส่งนักร้องเข้าประกวดในวันนี้ ในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการนะคะให้แนะนำให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมสำหรับการประกวดลูกทุ่งไมค์ทองคำงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินในปีนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักร้องผู้กล้าทั้งสิบท่านท่านน่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากนะคะอย่างเรายกตัวอย่างเช่นท่านสารวัตรเชิดดวงมาลีเวลาทำงานท่านอยู่ในสไตล์หนึ่งแต่เวลาขึ้นมาประกวดร้องเพลงแปลงร่างเป็นนักร้องท่านก็เป็นนักร้องที่น่ารักและสง่างามนะคะเพราะนั้นสิ่งแรกนะคะที่คณะกรรมการเราชื่นชมก็คือขอชื่นชมที่ทุกท่านนะคะได้ให้เกียรติกับงานส้มโอของดีเมืองสูงเนิน นักร้องในปีนี้อาจจะน้อยไปหน่อยเนื่องจากว่าเราได้กำหนดกติกาว่าจะต้องเป็นคนในพื้นที่ที่อยู่ในอำเภอสูงเนินหรืออาจจะมาทำงานมาเรียนต่อที่อำเภอสูงเนินต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในสูงเนินอย่างน้อยสามเดือนแล้วก็มีนักร้องเก่งๆอีกเยอะค่ะที่ได้ประสานมาทั้งที่อนุบาลจุรีพันธ์แล้วก็ที่ดิฉันแต่ก็จำกัดด้วยกติกานะคะเพราะนั้นปีหน้าเราอาจจะปรับกติกาขยายเพิ่มแต่ท่านนายอำเภอต้องสนับสนุนงบประมาณเยอะขึ้นถ้าเราเปิดมากกว่านี้นักร้องจะเยอะมากแล้วมีแต่มือฉมังทั้งนั้นนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งสำหรับนักร้องที่น่ารักมากเลยทั้งสิบท่านในวันนี้นะคะก็คือการร้องเพลงเราให้คะแนนค่าน้ำหนักที่น้ำเสียงแล้วก็ท่วงจังหวะทำนองเราก็นั่งจ้องนะคะแม้ว่าจะเป็นคนกันเองแต่เราก็ทำหน้าที่กรรมการคือบางท่านเข้าห้องเพลงไม่ทันนะคะอาจจะเราอาจจะไม่ได้ซ้อมมากเหมือนนักร้องที่เขาล่ารางวัลนะคะแต่ทุกท่านก็ทำได้ดีและอีกสิ่งสุดท้ายที่ทั้งสี่ท่านเห็นตรงกันนะคะนอกจากการเข้าห้องเพลงพลาดนิดหน่อยน้ำเสียงค่ะบางท่านน้ำเสียงน่าจะกว้างกว่านี้เต็มกว่านี้แต่ก็ drop ไปเล็กๆอาจจะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเห็นพวกเรานั่งจ้องนะคะตรงนี้แปดตาจ้องบนเวทีสองตานะคะสุดท้ายที่เราจะเจอทุกครั้งที่เรามีการประกวดร้องเพลงก็คือในกติกาโรงเรียนอนุบาลจุรีพันธ์ได้กำหนดในเรื่องการแต่งกายชัดเจนนะคะเพราะนั้นการแต่งกายที่สุภาพสมกับที่จะมายืนบนเวทีแห่งนี้ถือว่าเป็นการให้เกียรติเวทีนั้นปีหน้าเรามากันเยอะๆแต่งตัวกันสวยๆนะคะ ข้อคอมเมนต์ก็มีเท่านี้มีแต่เรื่องดีๆค่ะแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยขอบพระคุณค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณท่านนะครับผอจิตจาที่หนองสังนะครับ ทุกท่านครับการประกวดร้องเพลงทั้งสองรุ่นรุ่นนะครับเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และรุ่นประชาชน สิบหก ปีขึ้นไปก็ผ่านพ้นไปแล้ว ช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ให้คณะกรรมการรวบรวมคะแนนนะครับและก็ฟังบทเพลงสักสองสามบทเพลงเพื่อให้คณะกรรมการรวบรวมคะแนนนะครับว่าใครจะเป็นผู้ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง สอง สามในวันนี้ครับก็จะมอบบทเพลงในระหว่างที่คณะกรรมการนะครับได้รวบรวมคะแนนนะครับก็จะผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนหนึ่งเพลงแล้วก็จะเรียนเชิญท่านนะครับสิทธินันท์ภูลศรีคณะกรรมการให้คะแนนแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับผู้ใหญ่วุฒินันท์มิ่งเมืองสามบทเพลงครับก่อนตัดสินในช่วงสุดท้ายครับ
มนตรีนะครับพร้อมด้วยคณะครู ขอบคุณท่านผู้อำนวยการกิจจาพร้อมด้วยคณะคุณครูนะครับผู้บริหารท้องถิ่น
น้องน้องเข้ามายืนกันลูกเข้ามายืนกัน
ท่านพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องที่นะครับแล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน นะครับวันนี้ต้องถือว่าเป็น เป็นงานที่มีความสำคัญของพี่น้องชาวสูงเนินนะครับและก็พวกเรามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับสองวันที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมนะครับพบกันปีมาปีหน้าครับงานส้มโอปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับทุกท่านที่เพิ่งเดิน